กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย
สวัสดี ตอนวันนี้นะคะก็พบกับรายการ
Novel Talk EP ที่ 8 ค่ะ
Novel Talk EP ที่ 8 แล้วนะคะ
เราต้องบอกก่อนนะคะว่า EP ที่ 8 นี้เป็นแค่คลิปวิดีโอที่เราทำทิ้งไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ
ใช
เพ่ราะมันเป็นวันหยุด
เพราะว่า วันหยุดกี่วันนะคะคุณโบนัส 2วันแล้วก็เลยกลัวเพื่อนๆคิดถึงไงใช่
2 วัน ใช่
แล้วก็เลยมาอ่านแล้วก็เตรียมนิยายมารีวิวให้เผื่อจะได้เอาไว้ดูตอนวันหยุดนั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่
วันนี้เราจะมารีวิวกับเรื่องอะไรดีคะคุณโบนัส
ชื่อเรื่อง Monster Factory หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ Monster Factory
ใช่
มีชื่อไทยไหมเอ่ย
เรื่องนี้ผู้แปลเขาไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยไว้นะคะ หรือว่าคุณสายฟ้าแปลเป็นภาษาไทยให้ได้ไหม
แต่ถ้า ได้ Factory ก็คือโรงงานหรือองค์กรนะคะ
ค่ะ
Monster ก็คือตามตรงตัวอสุรกายสัตว์ประหลาดอะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อนๆอาจจะอยากลองคิดชื่อเรื่องไหม
อ๋อ โอเค
แล้วก็ มานำเสนอเราก็ได้
ส่งเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะใช่
ใช
ร่วมสนุกกั่บเราก็ได้แบบว่าดูวิดีโอไปแล้วแบบว่ามีข้อโต้แย้งหรือว่าแบบอยากช่วยแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์มาได้เลย
ใช่
สามารถแบบคอมเมนต์ได้แล้วก็มีแอดมินตอบตลอดนะคะ
ถูกต้องนะคะ
ใช่
ขึ้นรูปไปให้แล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแอดมินด้วยนะคะ
แอดมินของเราปักรูปมาให้แล้วนะคะไปตามอ่านได้
อุ้ยน่ารักมาก ดูสิ
ไหนไหน อุ้ย เป็นเจ้า monster โอเค
วันนี้เราอยู่บ้านอะไรคะเนี่ย
บ้านอะไร
บ้านอะไรคะเนี่ย
มันคือบ้านอะไรนะ
อะไรอ่ะอ่านไม่ออก
เอาวันนั้นยังพูดอยู่เลย
บ้านอะไรนะคะ
เลเวนคอ
เลเวนคอ
สีฟ้า บ้านสีฟ้าคือเลเวนคอ
ของเธอคืออะไรซิสเลน
สลิธีริน
ขว
อ่ะ ไอ้บ้านนี่
<laughs>
เขาลงไปแล้วกี่ตอนคะคุณสายฟ้า สำหรับนิยายเรื่องนี้
หก หกหกสิบอะไร
67
6 67 67 นะคะ67นะคะงวดนี้
ใบหวยอะ งวดนี้ 67
เฮ้ย
76 เฮ้ย ใกล้เคียงนะ
โอเค
ไม่แน่
โอเค สรุปก็คือมี67ตอนนั่นเองค่ะ
ใช่ พระเอกของเราชื่อ
เอ้าให้อ่านจริงใช่ไหม
ให้อ่านจริงๆ
เย่ ชิง ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เย่วะเย่ชิง
เย่เย่เย่ชิง ใช่
อ๋อ เย่ชิง
เรามาเข้าเรื่องย่อกันเลย
ไหนคุณโบนัสลองเริ่มเกริ่นเรื่องย่อให้เราฟังหน่อยสิคะ
อ่ะ โอเคให้เราใช่ไหมเราก็ได้
ใช่
อ่ะ เขาบอกว่าผมชื่อเย่ชิง โชคดีที่ผมได้ไปเจอแอปพลิเคชันในโรงงาน monster
นี่ไง Monster Factory
ไม่แต่ตอนที่เราไปตามอ่านมาตอนแรกอะมันยังไม่ใช่โชคดี คนบ้าอะไรคือโชคร้ายตั้งแต่ดำเนินเรื่องเลยคุณ
พระเอกของเราก็จะเป็นอย่างนี้เกือบทุก
คือ
เรื่องทุกตอนนะคะ
มันโชคร้ายมากๆเลยนะตั้งแต่ที่เราตามอ่านแต่ EP แรกอะแต่คืออันนี้เป็นเรื่องย่อไงเขาก็เลยสรุปมาว่าแบบไปโชคดีเจอโรงงาน monster
ตอนแรกก็โชคร้ายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
แล้วกว่าจะโชคดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทุกคนมันก็ต้องผ่านการโชคร้ายมาก่อน ก่อนที่จะเจอความโชคดีใช่ monster ที่แข็งแกร่งด้วยนะที่เขาเจอ แบบว่าเทียบได้กับคน100คน อย่างเช่น monster 1ตัวเนี่ยทำงานได้เท่ากับคน100คน ประมาณนั้นเลย
โหโคตรแข็งแกร่งอ่ะ
ใช่ แล้วก็มีทักษะที่ดีกว่ามนุษย์ด้วย มีหลายชนิดด้วย ประสิทธิภาพละคุณสายฟ้า
ประสิทธิภาพเหรอ ก็คือจะมีความเร็วของทักษะในการทำงานนะคะ หูมี
บวก300
บวก300คือเร็วมากเลยหรือเปล่า
ใช่
อืม
อืมเขา
แล้วอย่างนี้เราจะแข่งกับมันได้ไหมอ๋อ
เออกำลังจะถามเลย
มนุษย์ธรรมดาอย่างเราอะเนาะ
ไม่แค่ monster หนึ่งตัวมันเร็ว
อืม
แล้วมันทำงานได้มากกว่าคน100คน แล้วยังมีแรงพละกำลังมากกว่า300เท่า
โอ้โห
เออ
ยอมฉันยอมติดบ่วงแห่งรักอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคนละเรื่อง
<laughs> เออ ไม่ใช่แล้ว
ขอสมัครขอเถอะ
<laughs> ประสิทธิภาพล่ะประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพเราพูดไปแล้วไงว่ามันมี300 ความแม่นยำ
อ๋อ 300 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงพระเอก
คือเป็นอะไร
แอม
อ๋อ
เอาไดเอลล่าคิปเปอร์
อ่า
อันดับระดับตำนานแปลว่ามันต้องเป็นอาวุธแน่เลยหรือเปล่า
ไม่อาจจะเป็นความแม่นยำในการประมวลผลของตัว monster ต่างๆ
อ๋อ
ใช่แต่ละชนิด เขามีเขาเรียกว่าอะไรมีแรงแบบพละกำลังบวก300แล้วไม่พอยังมีความแม่นยำคล้ายๆว่าจำไม่ลืมได้รับเรื่องอะไรไปป้อนเรื่องอะไรให้ก็จำแม่นยำกว่าคนหรือเปล่านะอันนี้เป็นความคิดของเราเออ
อ๋อ อะไรประมาณนั้นแหละเนาะต้องไปอ่านดูอะเนาะ
ประมาณนั้น ใช่
วิพระเอกของเราก็คือมีประโยคเด็ดด้วยจ้า
ใช่มันมีประโยคเด็ดเพราะว่าทั้งการดำเนินเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงกลางเรื่องคือมันเป็นคนโชคร้ายโชคร้ายโชคร้ายมันก็เลยแบบมีประโยคที่แบบเด็ด สำหรับมนุษย์เลยนะแบบ มันบอกว่าอะไรอะ ความยากของความสำเร็จอะมันไม่ได้ยากเลยแค่คุณหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมา เออคุณคิดดูมันคุ้นๆไหมประโยคเนี้ย
เหมือนบอส
<laughs> เหมือนบอสเราอะ
เออจบปัญหาเลย
เออจบปัญหาด้วยตังค์อะดิดแป๊กเออดิด
เออ มัน สุดยอดเลย
อืมจบเลยเราเลยหยิบประโยคนี้มาเราชอบมาก
แต่เราอย่างเราใช้ไม่ได้
ฐานะอย่างเราเราไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงนะคะ
<laughs> เออ เนี่ยเราเห็นประโยคเนี้ยเรานึกถึงบอสของพวกเราเราเลยหยิบมาเลยเป็นประโยคเด็ดของเย่ชิงที่เป็นตัวพระเอกเออ
เออ เออ สุดยอดสุดยอด
เราโคตรชอบเลยเราพูดเลย <laughs> เออ
อื แล้วพวกเหล่า monster ล่ะคะ
มันบอกอย่ามาเล่นแง่กับพวกข้าการสร้างสรรค์เครื่องจักรที่แบบสุดยอดคือความรักและชีวิตของพวกข้าอ๋อมันเป็น monster ในโรงงานก็คือทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรืออาณาจักรในโรงงานอย่างเดียวเลยร่างกายของข้าแข็งแบบแข็งแกร่ง
ก็คือวันๆก็คือหมกมุ่นแต่กับเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
อาจจะเป็นเพราะว่ามันรู้อยู่เรื่องเดียวหรือเปล่าเรียนรู้แค่เฉพาะเรื่องโรงงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ๋อน่าจะอะไรประมาณนั้น
ใช่
หูมี monster นะคะสูง20เมตร
เหรอ
เหล่า monster สูง20 เมตร
โอ้โห
โหสูงมาก
สมมติคนเราที่สูงสุดในโลกมนุษย์จริงๆก็แค่
2 เมตรแหละไม่เกินนั้นใช่
2 เมตร 2 เมตรไม่เกิน โอ้โห
สูงมากคืออย่างเงี้ย
มันกี่ตึกกี่ชั้น
แหงนแล้วแหงนอีกอะ <laughs> คือเมื่อยคอเลยนะคะถ้าคุยกัน
ตึกกี่ชั้นวะคุณ
<laughs> แล้วนะคะมีร่างเปลือยแล้วก็ป่าเถื่อน
ไม่ได้เลย อืม
เครื่องตัดองค์ทรงพลังแล้วตะโกนก้องใส่ฟ้า ชอบตะโกนว่าฮึข้าไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้น
แบบใครก็ช่างแบบล้วนเป็นขยะใช่ไหมเนี่ย
อืม
ล้วนเป็นขยะทั้งสิ้นคือ
ข้อเดินเดินเดินตัวใหญ่
ไม่แคร์ไม่แคร์อะไรใครไม่แคร์มนุษย์ไม่แคร์อะไรเลย
ใช่ เพราะตัวสูงตัวใหญ่ไงเดินเหยียบคนนี่เกลียดกับมดเลยมั้ง
เออ
<laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ
โอ้ยคนนี่เหมือนเศษฝุ่นอะ
อืมพวกมันล้วนเป็นขยะทั้งสิ้นฮ่อฮ่อฮ่อ
ใช่ใช่ อันนี้คือเสียงพากย์ปะ
ฮ่อ
เราแนะนำให้คุณไปเป็นนักพากย์เนาะ EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้คุณสายฟ้าเป็นนักพากย์
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจละขนาดนี้
เอาเริ่มประเด็นแรกเลยแล้วกันเนาะ
เข้าประเด็นดีกว่าเนาะ
โอเค
เออ
เอาชื่อเขาชื่อพระเอกไหมค่ะ
เย่ชิงค่ะ
เย่ชิงเย่ชิง <laughs> เขาพยายามโทรหาเพื่อนสนิทประมาณ
เย่ชิง เย่ เจ็ดคนเจ็ดคน
แต่จำนวนเงินที่เขายืมมายังไม่พอกับความต้องการเพื่อออนโยงเหรอ
อ่ะเอาง่ายๆพระเอกอ่ะ เปิดเรื่องมาก็เหมือนเป็นทายาทโรงงานโรงงานแบบกิ๊กก๊อกก็ได้อะเป็นทายาทืโรงงานทั่วๆไปแล้วเหมือนแบบว่าตอนนั้นน่ะมันเหมือนแบบเศรษฐกิจฝืดเคืองอะไรก็ไม่ดีเนาะก็เลยแบบว่าโทรไปหาเพื่อนๆเพื่อนร่วมชั้นเพื่อนสนิทและไม่สนิทโทรได้ประมาณ7คนนี่แหละก็ทั้งแบบถูกปฏิเสธแล้วก็ให้เงินสนับสนุนมาบ้างให้ยืมมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ ม อืม อืม
รวมๆแล้วอะนะ7คนนั้นอะเพื่อนเขาให้ยืมมาประมาณ13,000หยวน
อืม
แต่ว่าเย่ชิงอ่ะก็ไม่ได้คิดที่จะต่อว่าใครนะเพราะว่า เขาอ่ะเป็นแค่นักเรียนมปลายประมาณนี้แล้วแค่เพิ่งเรียนจบแล้วก็ไปหาหยิบยืมเงินเพื่อนอ่ะยืมมาได้เยอะขนาดนั้นมันถือว่าเยอะนะ
อืมมปลาย เท่าเป็นเงินเท่าไหร่เหรอคะคุณมนัสในค่าเทียบกับไทย
ถ้าเป็นเงินบาทใช่ไหมมันประมาณ58,000กว่าบาท
ใช่ อุ้ยมปลายนี่ก็เยอะมากเลยนะเงิน 50,000
ใช่ใช่
ใช
ก็คือเขาไปหยิบยืมเงินเพื่อนๆมาเพื่อจะช่วยพ่อของเขาเพราะว่าเขาทำโรงงานเนาะเออแล้วมันเกิดเศรษฐกิจฝืดเคืองมันก็เลยแบบจำเป็นต้องใช้ตังค์ทุกอย่างต้องใช้ตังค์อะเนาะ
่ อ๋อ อ
อืมปืระมาณนั้นเลย
ม ถูกจับโยนให้เป็น
ใช่อ่ะ
เขารู้สึกขอบคุณมากกว่าด้วยซ้ำกลุ่มเพื่อนและเพื่อนร่วมชั้น
ใช่
ก็เหมือนกับเขาเป็นเด็กจบใหม่
อืมเนี่ยที่เราไปเขาเพิ่งจบืมาเลยแล้วแบบเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ขอหยิบยืมเงินเพื่อนได้แค่นี้ก็รู้สึกขอบคุณแล้วแหละไม่รู้สึกโทษใครหรือที่ใครไม่ให้ยืมก็คงจะขัดสนจริงๆ
อ ม อืม อ่า
เขาก็แบบพยายามที่จะเข้าใจในจุดจุดนั้น
อ๋อจุดเริ่มต้นคือตรงนี้นั่นเองนะคะ
ใช่จุดเริ่มต้นก็คือเหมือนพยายามดิ้นรนเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวแล้วก็โรงงานของตนเอง
อ
ประมาณนั้นือืม
ม ต่อไปเลยไหม
ใช่ประเด็นต่อไปเลย
เย่ชิงได้รับสายฉุกเฉินจากเย่เจียงหนิงชื่อนี้จีนใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คือคุณแม่
เป็นนิยายแปลเหรอคะ
เป็นนิยายแปลค่ะ เราลืมบอกไปเลย
อ๋อแปลจีน
ใช่ใช่แปลจีนแต่ว่ามันืเกี่ยวกับระบบโรงงาน
อ ม
monster เราว่ามันน่าสนุกนะ ใช่
อืม
อืม
ไหนเย่ชิงได้รับสายฉุกเฉินจากเย่เจียงเจียงหนิง
เจียงหนิง
ว่าเกิดอุบัติเหตุบางอย่างขึ้นในโรงงานของเขา
ใช
อื่ ม แล้วไงต่อคะ
เขาทำธุรกิจมาหลายปี ถ้าหากมีข้อผิดพลาดอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะผิดพลาดในเรื่องที่ง่ายๆใช่ไหม เพราะว่าธุรกิจเขาอะดำเนินการมานานแล้ว
อ
แล้วการที่ผิดพลาดอ่ะอย่างเช่นเนาะถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทเราก็ต้องมีผู้จัดการเพื่อควบคุมอะไรสักอย่างในแต่ละจุด
ืม อือหือ
แต่ไอ้ผู้จัดการคนนั้นอ่ะมันเหมือนแบบว่าละเลยความสนใจในหน้าที่อ่ะ
อืม
เออเหมือนแบบเกิดปัญหานิดหน่อยมันก็เลยแบบไม่เป็นไรหรอกปล่อยผ่านไปเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ไม่ต้องบอกเจ้านายก็ได้มั้งอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
ใช่มันไม่ได้ ถ้ามันเกิดปัญหามันก็ควรที่จะรายงานให้แบบหัวหน้าเราทราบทันีที
ใช่ทันท
ใช
ใช่ใช่
่ ไม่งั้นมันจะทำให้แบบเกิด
เป็น
ความแบบ
เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในภายหลัง
มันทำให้เสียชื่อเสียงด้วยนะโรงงานเขาอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ได้ข้อคิดเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องนี้
ใช่ใช่เรื่องนี้มีข้อคิดใช่
มีสาระมีสาระ <laughs>
พอเขาพบข้อผิดพลาดใช่ไหมเขาก็ไม่ยอมไปบอกเย่ชิงที่เป็นตัวเอกของเราแล้วคราวเนี้ยพอมันเกิดข้อผิดพลาดนะเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไซต์งานก่อสร้างอ่ะมันจะมีแท่นอะไรสักอย่างที่วางแล้วก็เอารถเครนไปวางอยู่บนแท่นนั้นแล้วคราวเนี้ยมันแผ่นไอ้แผ่นวางรองอะมันเอียง
อืม อืม
ประมาณนั้นแล้วไอ้ตัวเครนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรแขนคีบอะมันอยู่อย่างนี้เนาะมันเป็นเหมือนรถเครนที่เขาไว้
อ๋อรถแบ็คโฮเหรอ
คีบของเออใช่ใช่เหมือนแบบว่าคีบของขึ้นบนชั้นสูงหรือว่าคีบของหนักไปใส่รถบรรทุกอะไรเงี้ย
รถแบ็คโฮอ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
มันทำให้เอียงแล้วก็กลายเป็นแบบว่ามันล้มลงมาทับคนงาน
เออ โอ้ย
เออมันก็กัดเกิดอาการมันก็จะแบบเกิดอาการบาดเจ็บหรือว่าทำให้ทุกคนที่อยู่แถวนั้นน่ะได้รับอันตราย
เออฮะ อือฮึ
ใช่มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นมาอีกเริ่มต้นอีกละซวยอีกละยืมเงินไม่ได้ยืมเงินได้น้อยไม่พอยังมาแบบเกิดอุบัติเหตุในโรงงานของตนืเองอืม
อ ม อ๋อแล้วเย่จิงเจียงหนิงหนิงเนี่ยได้เป็นอะไรกับเย่ชิงคะรู้ไหม
เป็นคนงานค่ะเป็นคนงานชั้นล่างอีกทีนึง
อ๋อคนงาน ในโรงงานของเขาอ๋อ
ใช่
แล้วไงต่อคะคุณโบนัส
เนี่ย คนงานพอเขาเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมเขาก็เลยพาไอ้คนที่ชื่อเย่เจียงหนิงเนี่ย
อือฮึ
พาไปส่งโรงพยาบาลที่แบบ
อ๋อเขาแขนหักเหรอ
ไม่เชิงแขนหักแต่ว่าโดนไอ้รถเคนที่เป็นแขนคีบอะหล่นลงมาทับ
เออ ก็หนักนะ
ใช่อะไม่รู้ว่าจะฟกช้ำน้ำเขียวอะไรนะแต่ว่าก็ตัวอาบเลือดอะคุณตัวอาบเลือด
เออ ก็ไปเถอะไปโรงพยาบาลเถอะขนาดเนี้ย
ก็เลยเอาหอบกลับไปโรงพยาบาลใช่
วี่วอวี่แวมาเถอะอืม
<coughs> นี่ไง เราก็ทิ้งคำถามไว้ว่าแขนกัดคืออะไรถ้าคนอื่นแบบว่ามีความคิดเห็นที่มันเป็นอย่างอื่นก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นความคิดเห็นของเราเองนะ
อ๋อที่โดนทับอะเหรอเขาคิดว่าแขนกัดคือโดนทับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ใช่เพราะว่าเราอ่านมาแล้วเขาใช้ศัพท์ว่าแขนกัดเหมือนคีมคีบอะไรใหญ่ๆสักอย่างเราก็เลยตีความให้มันเป็นเหมือนแบ็คโฮที่เธอบอก
อ๋อ อ๋อโอเค
อะไรประมาณนั้นอืม
นี่ไงมีตัวละครอีกตัวหนึ่งละเย่ชิงได้รับสายจาก
ใช่เพิ่มเข้ามา
อ่านว่าอะไรสวีหลัน
สวีหลันก็คือแม่ของเขา
อืม
พออะเดี๋ยวนะพอแม่โทรมาใช่ไหมคุณจำเหตุการณ์แรกไว้นะ
อ่า
เหมือนแบบว่าเงินขาดแคลนเงินขาดมืออันที่สองคนงานเจ็บเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมสามปุ๊บแม่โทรมาร้องห่มร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ว่าแบบพ่อเขาน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างได้รับการเข้าผ่าตัดเธอ
อ่าฮะหนึ่งอืม จ่าเจ็บ โอ้โห โอ้โหทำบุญบ้างไหมเนี่ยฮะ
เออ <laughs> นั่นแหละ
ทำบุญบ้างนะ
สายแม่โทรเข้ามาแล้วแบบยิ่งทำให้เขาเกิดความวุ่นวายใจวุ่นวายใจโอ๊ยทำไมมีแต่เรื่องมีแต่เรื่องเขาก็เลยพยายามที่จะโทรหาพ่อโทรหาพ่อโทรยังไงก็โทรไม่ติดอะไรประมาณเนี้ยพอเขาโทรไม่ติดเขาก็เลยขับรถออกไปเพื่อที่จะไปหาพ่อ
อืม อืม
แล้วคราวเนี้ยเหมือนแบบว่าเขาขับไปตามทางเนาะปกติคนเราอ่ะก็จะขับถนนอะซูเปอร์ไฮเวย์สมมติเนาะคนเราทั่วไปก็จะขับรถไปกับถนนซูเปอร์ไฮเวย์แต่เขาด้วยความแบบรีบไปทางลัดไปทางลัดดีกว่าเออ
อือหือ อ่าฮะ เออมีทำมากกว่านั้นอีก
เออมีทางลัดอีกแล้วคุณรู้ไหมว่าเขาไปเจออะไร
เออ เจออะไร
เจอหลุมใหญ่มากใหญ่เท่าตัวคนละใหญ่เท่าเราสองคนอะไรเงี้ย
เออ
คือหลุมเต็มทางไปหมดเลย
อ๋อ
แล้วเขาก็แบบทางอะไรวะเนี่ยทำไมมันแบบ
เออ
กันดารอะไรขนาดนี้ไม่น่าตัดสินใจผิดพลาดที่จะมาทางนี้เลยแต่มันได้มาแล้ว
เออเออ เออ เออ
ตามทางก็คือมีแต่หลุมหลุมหลุมเสร็จปุ๊บข้างทางอ่ะมันก็จะมีรอยรถขับไป
เออ ค่ะ
มันมีรอยรถขับไปเสร็จปุ๊บเขาก็เลยอ่ะเอาวะขี่ตามรอยรถไปแล้วกันเผื่อมันจะรอดเพราะว่ามันมีรอยรถไปใช่ไหม
อ๋อ เออมันน่าจะไปได้
เว ลาคุณหลบโคลนหรือหลบหลุมคุณก็จะหลบตามทางรอยรถใช่ไหมเออเขาก็ไปอย่างนั้นแต่ไม่เว้ยขี่ไปตกหลุมเฉยเลย
เออ ทำไมอ่ะ
<laughs> ความซวยมันตกลงไปในหลุมที่ใหญ่เท่าตัวคนนะคุณ
เออแล้วขึ้นมาได้ไหมน่ะ
เออ ยางแตกจ้ะ
อะไรมันจะซวยขนาดนั้นเนาะน่าสงสารน่ะ
เออ ยางมันแตกเว้ย
เออ
ใช่
อืมอันนี้
เห็นไหมทีมงาน
ทีมงานเราบอกว่าพระเอกซวยจริงๆนะคะฉันก็ว่ามันซวยจริงๆอ่ะ
เออทีมงานบอก สวยไหมตั้งแต่เล่ามายังไม่มีข้อดีเลย
เออ ยังไม่มีข้อดีเลยอ่ะ
เออ พอตกลงไปในหลุมปุ๊บยางแตกยางแตกทำไงเขาจำได้ว่าหลุมที่มันผ่านมา
อือหือ
เขาเห็นเรือไม้อันนึง
อืม
คือแบบ เขาก็เลยตั้งใจที่จะเอาอุปกรณ์อะไปพังไอเรือไม้นั้นมาเป็นไม้กระดานเพื่องัดรถขึ้นจากไอหลุมที่เขาตกลงไป
โอ้โห
คล้ายๆว่าเหมือนรถติดหลุมแล้วต้องหาไม้เพื่อมารองล้อรถ
เออ เออแล้วก็เออเออ
เออเออคิดออกใช่ไหม
เออที่ดอ
ประมาณนั้นแต่หลุมที่เขาไป
มันรู้ใช่หรอเออ
มัน มันลึกเออมันลึก
เออ
มันลึกเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องพยายามที่จะแบบปีนลงไปในหลุมเพื่อไปหาไอเรือไม้นั่นเสร็จแล้วเป็นไง
พอดีอ่ะไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ในหลุมนั่นแหละสร้างบ้านอยู่ในหลุมเถอะ
เสร็จแล้วเป็นไงรู้ต่อไหมรู้ต่อไหม
อืม
คือแบบพอมันตกเอ้ยพอมันวิ่งไปถึงหลุมเสร็จใช่ไหม
เออ
มันก็พยายามที่จะปีนลงไปอย่างระมัดระวัง
เออ
แต่พอปีนลงไปปุ๊บมันก็เลยแบบตัดสินใจแบบเฮ้ยเหลืออีกนิดเดียวกระโดดลงไปดีกว่าเว้ย
อะไรของมันน่ะ
<laughs> เออคือเหมือนแบบใกล้จะถึงข้างล่างแล้วก็แบบอีกนิดเดียวกระโดดลงไปแล้วกันแต่นิดเดียวมันคือ2
เออ
เมตร 2 เมตรก็สูงระดับคนเออ
ก็สูงเออ
มันก็กระโดดลงไปแต่มันโชคดีที่แบบดินข้างล่างเป็นดินร่วนเว้ยมันก็เลยไม่เจ็บมีแรงซับแรงกระแทก
เออ อ๋อ
แต่ความซวย
อะไรอีกอะ อะไร
<laughs> ความซวยก็คือโทรศัพท์มันเอาไว้ตรงกระเป๋าน่ะกระเป๋าเสื้อ
เออ เออเออ
มันกระเด็นนะคุณกระเด็นฟิว
คือเห็นภาพเลยอ่ะ
ตกลงน้ำจม
พอเถอะเชื่อเถอะว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
<laughs> สวยไหม
ขอให้อยู่ในหลุมนั้นและอยู่อย่างปลอดภัยสวัสดีค่ะ
เอออย่าเพิ่งยังไม่จบกู
เออคือแบบว่าจะขนาดนี้อะ
<laughs> ยังไม่จบ
แล้วไงต่อแล้วไงต่ออ่ะแล้วไงต่อ
แค่ขายอะมือถือมันก็ไม่ได้แพงหรอกเนาะแต่เรื่องซวยมันจะซวยอะไรขนาดนั้นวันนี้นะอันนี้นับแค่วันนี้ซวยกี่เรื่องอะเรื่องแรกเรื่องสองเรื่องสามโทรศัพท์หล่นลงไปอีกเรื่องสี่
อืม เออ อ่า
เขาก็เลยแบบ
ตะโกนใช่ไหม
ตะโกนขึ้นมาว่า
พระเจ้าผมไปทำอะไรให้คุณเนี่ยฮะเออฮะ
<laughs> เป็นเราเราก็โมโหนะคุณอยู่ดีมันจะซวย
แล้วก็ตะโกนใส่ท้องฟ้าแบบพระเจ้าแบบใช่ไหมเออ
พระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงก็สวยจริงถ้าจะขนาดนี้แล้วมันแบบอะไรตอนนี้จะมาเป็นอะไรตอนนี้ตอนที่มีเรื่องฉุกเฉินอยู่อะค่ะ
เออ ใช่ แต่พอคุณรู้ไหมอารมณ์เหมือนเราโมโหถึงขั้นขีดสุดไปด่าพระเจ้าพระเจ้าดันตอบกลับอ่ะ
อุ้ย
เออ
อันนี้พีคอันนี้พีค
อันนี้พีคไหมเขาแบบคุกเข่าลงไปแล้วแบบพระเจ้าผมไปทำอะไรให้คุณเนี่ยตะโกนเข้าไปหาท้องฟ้า
เออ เออ
เสร็จปุ๊บหลังสิ้นเสียงจู่ๆมีแสงสีน้ำเงินกระพริบออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
อืม เอ้ยมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
เออ ไม่อ่ะคุณอ่านต่อดิคุณอ่านต่ออะ
อะไรอ่ะ มนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
เป็นยังไงอะ เป็นยังไง
เหมือนว่าสระน้ำสีเขียวเข้มถูกฉีด กระแสไฟแรงสูง 100,000 โวลต์ลงไปประกายไฟสีน้ำเงินจำนวนนับไม่ถ้วนโผล่จากก้นลึกของหลุมโผล่จากหลุมนั่นเหรอ
อืม หลุมที่มือถือตกลงไปในน้ำที่พอโทรศัพท์ตกลงไปใช่ไหม
อ๋อ อ่าฮะ
มันก็ไปคุกเข่าไอ้หน้าหลุมนั้นแล้วมันก็ตะโกนขึ้นฟ้า
เออแล้วไงต่อ
แล้วพอตะโกนเสร็จพอสิ้นเสียงไอ้น้ำในนั้นมันก็เปล่งประกายขึ้นมาไงน้ำที่โทรศัพท์ตกลงไปอะที่คุณอ่าน
มันคือไฟจากไอ้ถือเหรอ
เออ
เพื่ออะไรอ่ะ
<laughs> เวอร์ไหม เราไม่รู้
เขายี่ห้ออะไรคะ โอ้โหสุดยอด
<laughs> อ่านก่อนอ่ะอ่านก่อนมันตลกจริงมันตลกจริง
เออเป็นไปไม่ได้หรอก
เออ อืมเห็นไหม
ความจุแบตเตอรี่โหยังพูดเรื่องถึงแบตเตอรี่อีกพูดว่ามันโหใช้ไม่ได้ยังไง
เออ
2,000 แอมป์ถึงแม้ว่าแรงดันไฟฟ้าขณะนี้ถูกปล่อยออกมาในครั้งเดียวก็ช็อตหนูตาตัวเล็กๆอ๋อใช่เครื่องไฟฟ้าเวลาโดนน้ำมันต้องช็อตสิ
ใช่ช็อตแต่มันไม่น่าจะช็อตได้ขนาดนั้น
กันน้ำเปล่า
มันไม่น่าจะช็อตได้ขนาดที่แบบว่าน้ำจากสีเขียวเปล่งประกายเป็นสีฟ้าแล้วพุ่งขึ้นฟ้ามันไม่ใช่ไหม2,000เท่าไหร่อ๋อ
2,000 แอมป์เอง
เออ
อืม
มันจะไปช็อตได้จะใด
อืมเออ
เออเห็นไหม
แล้วไงต่อมันเกิดอะไรต่อ
มันก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง
โอ้ โทรศัพท์อันเดียว
โทรศัพท์อันเดียวเออ
สุดยอด
2,000 แอมป์นี่เยอะนะ
โอ้เห็นไหม
ทีมงานบอกว่า2,000แอมป์นี่เยอะนะ
ไม่ใช่ 2แอมป์ถ้า2 แอมป์
เอ้ย เราบอกว่า2,000แอมป์ค่ะ
นั่นแหละ
เออ
อืม
2,000 แอมป์ก็แบตเตอรี่ ขึ้นเครื่องบินมันเท่าไหร่อ่ะ10 แอมป์เอง
อ๋อ
อ๋อแปลว่าก็เยอะอยู
มือถือ่รุ่นอะไรนี่
ไม่รู้นี่นะ
ใช้ไปกี่วัน2,000แอมป์ไม่รู้อ่ะแต่คุณมันก็ไม่น่าจะเยอะจนทำให้น้ำช็อตขึ้นมาเป็นกระแสเลย
11 โวลต์เลยนะ ทั้งมหาสมุทรทั้งมหาเพดาน
อ๋อ มันกระเพื่อมขึ้นบนฟ้า
เหมือนหนังช่องเจ็ดเลยอ่ะฟ้าระหมกงงเก่งดานเพียงใดอ่ะ โคตรเถื่อนเลยอ่ะ
เพลงอีหยังนี่
เอาแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออ เออพอแบบ มัน ฟ้ามันก็แบบว่าเปลี่ยนสีฟ้าครึ้มแบบเสมือนท้องฟ้ามีผลิตแปรปรวนทันใด
เออ เออเออใช่เพลงนั่นแหละ เคยใครไฟออกมาแล้ว
พอฝนฟ้าคะนองขึ้น
เออ
น้ำมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันกระเพื่อมขึ้นจนถึงบนฟ้าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น
เออ อืม
คือฝนฟ้าคะนองอยู่งั้นอะแล้วน้ำในที่ในเองที่จากสีเขียวก็กลายเป็นสีน้ำเงิน
แล้วสรุปโทรศัพท์พังได้ยัง
เออ โทรศัพท์ยังไม่พังเราก็ไม่รู้
เออ
แล้วคราวเนี้ย ไอ้ตรงหน้าเขาอะมันรู้สึกเหมือนแบบวิทยาศาสตร์ที่มันเรียนมาตลอด20 ปีตั้งแต่เกิดมาจนโตถึงทุกวันนี้
อ่า
มันไม่มีอะไรที่จะมาเทียบได้หรือว่ามาวัดได้อะ
เออ
มันก็เป็นงงว่าแบบ
เออเป็นงง
ได้เหรอวะ 2,000 แอมป์ทำให้น้ำแบบกระเพื่อมช็อตขึ้นมาขนาดนี้ไม่ได้มันถ้ามันช็อตมันก็แค่ต้องดับวูบลงไปในแอ่งน้ำไหม
เออเป็นไปได้ไง เออ เออ
อะไรอย่างนี้
เออ
เออมันก็กลัวสิคราวเนี้ยเพราะว่า
เออ
มันก็กลัวเนาะมันเห็นแบบน้ำกระเซ็นขึ้นมาฟ้าฝนคึกคะนองวิ่งหนีจ้าวิ่งหนีไปหลบอยู่หลังอิฐ
เออ
อืม แล้วคราวนี้มันก็บอกว่าเฮ้ยฉันคิดในใจฉันประเมินอะไรนะฉันประเมินแบบพลังแบตเตอรี่ในมือถือต่ำเกินไปอะไรอย่างเงี้ยยังมีแบบมาวิ่งมาพะวงพะเวิงอะไรของมันอีกแบบเฮ้ย2,000 แอมป์ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยมันก็คิดไป
เออ นี่ต้องมาคิดอะไรเนี่ย
ไอ้บ้ามันไม่ได้ความหลักเป็นจริงมันไม่ได้
เออ เออ
คราวนี้พอมันวิ่งมาถึงยังไม่ถึงครึ่งทางนะแบบพี่จะวิ่งไปหลบเนาะวิ่งมาไม่ถึงครึ่งทางมันก็ได้ยินเสียงดังวิ่ง
เออ อืม เออ
รู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น
การแจ้งเตือนในมือถือเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ให้ทายอีกให้ทายอีกให้ทายอีกห้ามอ่านอ่านให้ทายอีก
อะไร ไม่รู้ ไม่รู้ออกมาเลยเฉลย
โทรศัพท์ลอยขึ้นมา เป็นเสียงวิ่งมือถือลอยขึ้นมาเว้ย
อันนี้เริ่มนะเริ่มเหนือการคาดเดาเหนืออย่างมาก
เริ่มเหนือ <laughs> โทรศัพท์ลอยขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มันก็เลยตะโกนออกมาว่าโอ้ยฉันจะต้องตายแล้วฉันจะต้องตายแน่ๆเลยอะไรเงี้ยฉันจะต้องตายไปแล้ว
อ๋อเหมือนมันจะโดนโทรศัพท์ไล่ล่าวิววิววิวอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
โอ้มันคงคิดอย่างนั้น ใช่มันคงคิดอย่างนั้นแต่ว่า
อืม
จะเกิดหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรต่อเราไม่เล่าแล้วนะไปอ่านเอง
สรุปโทรศัพท์นะคะค่ะ โทรศัพท์ค่ะเย่ฉิงเสียชีวิตตั้งแต่
ไม่ใช่
EP แรก
ไม่ใช่ ไม่ใช่แกมันบ้าแกมันบ้ามันไม่ใช่เว้ยแกมันตลกดีอ่ะเรานั่งอ่านอ่ะคือเราสรุปมาเนี่ยเราพยายามหาประเด็นที่มันน่าสนใจตลกดีเนาะ
เออ เออตลกดี
มันตลกจริงๆนะ
แต่เอาโทรศัพท์อาจจะฆ่าคนได้ก็ได้ไงมันมีอะไรที่พลิกแพลง
ไม่ อ่ะใบนิดนึงอาจจะเป็นไอหลุม monster อะไรนั่นอ่ะไอ monster อาจจะอยู่ในหลุม
อ๋อ 20 เมตรอะเหรอ
อาจจะอยู่ในหลุมนั้นหรือเปล่า
ถ้าโทรศัพท์ทำไม
มันแค่ไปเป็น
เพราะว่ารู้ว่า
มัน
monster เนี่ยมันอยากจะคุยโทรศัพท์
ไม่ใช่
อาจจะใช่ก็ได้
คนช่วยมีสาระก่อนไม่ใช่มันอาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นประกายที่ไปจุดประกายอ่ะเหมือนประเด็นที่ไปจุดประกายปุ้งหลุมก็เลยแบบมีไฟฟ้าไปช็อตทำให้แบบ monster ตื่นขึ้นมาจากหลุมอะไรประมาณนั้นไหม
อ๋ออะไรประมาณนั้นก็ได้
นี่เราใบ้แล้วนะ
อ๋อมีกระแสอะไรบางอย่างอะไรอย่างงี้ป่ะไปช็อต
มีกระแสอะไรไปสะกิดเพราะมันก็ 2,000 ใช่ไหม 2,000 แอมป์ที่ทีมงานบอกมันก็เยอะนะเท่ากับไฟ
สเกตสเกตสเกต โหเรื่องนี้นี่
11 โวลต์ สามารถช็อตอะไรได้อยู่อย่างเงี้ย
น่าลุ้นแล้วก็มีหลายแนวเนาะ
ใช่แล้ว
จะว่าระทึกจะว่างงงจะว่าตกใจ
มีเรื่องให้ลุ้นนะคุณ
โอ้
มีเรื่องให้ลุ้นเยอะ
โหชื่อแต่ละชื่อนี่ก็คือน่าสนใจมาก
จำไม่ได้เลย
เย่ฉิงสวีหวันสวรรค์หวีโอโหสวีวิหวันต้องไปอ่านนะคะ
<laughs> คุณบูลลี่ป่ะเนี่ยชื่อแม่เขานะคุณเป็นเด็กไม่ดี
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ลี่เกคิดไม่ดีฉันแค่แบบ
แก แสดงว่า
ชื่อมันมีหลายชื่อ
ตอนมัธยมแกชอบล้อชื่อพ่อเพื่อนป่ะเนี่ยชื่อแม่เพื่อนงี้
ไม่จริงไม่เคยล้อใครเลยนะเป็นคนดีเห็นหน้าตาอย่างนี้นะคะเป็นคนดีไม่ชอบล้อชื่อพ่อใช่ไหมใครจะล้อชื่
เฮ้ย เชื่อไหมคะว่าสายเป็นคนดี
อตายายไปเลยจบ นามสกุลทีเดียวทั้งโคตรยอกยอกยอก
<laughs> ลึกๆลงลึก
ล้อเล่นนะคะขำๆ
สำหรับ EP 8 นี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง
Monster Factory
แปลเป็นไทยค่ะแปลเป็นไทย
หรือว่า อะไรดีช่วยกันแต่ง
อันนี้แฟกเอ้ย monster ก็เป็นเหมือนสัตว์ประหลาดเนาะเป็นโรงงาน
โรงงาน monster
monster แหละ
หรือว่าแหล่งรวม monster มหา แห่งอำนาจ monster อะไรประมาณนี้
เออ เออก็ได้
แหล่งรวมอำนาจของ
อยู่
monster หรือว่าอสุรกายสัตว์ประหลาดนั่นเองนะคะเรียกง่ายๆเนาะแต่ว่าชื่อ
ใช่
monster มันสวย
ใช่
monster อะไรอย่างนี้เฮ้ย monster
หรือว่าใครมีวิธีคิดที่แบบแต่งเรื่องให้ดูแบบน่าฟังกว่านี้เนาะก็สามารถคอมเมนต์
ก็น้องมาได้นะเพราะตอนนี้มีแค่ชื่อ
มีชื่อภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอย่างเดียวแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าชื่อนี้น่าสนใจก็ลองเม้นลองพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีแอดมินไล่ตอบตลอดเวลาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันไลฟ์ก็ตาม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ อ่า
โอเคงั้น
สำหรับ EP ที่ 8 นี้เราก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะคะและบาแล้วบ๊ายบาย
ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบา ย